สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Admin Battz นะครับ EP นี้ก็จะยังอยู่กับ Product ของทาง Captain Leather นะครับ ซึ่งเป็น Product ใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลย ทะแดม Captain Leather นะครับ The Blue Whale นะครับ หรือ Hashtag ต้าววาฬน้อย <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลใหม่ของทาง Captain Leather นะครับ ออกแบบมา เพื่อคือปกติเนี่ยทางแบรนด์ Captain Leather เนี่ยเขาจะทำรองเท้าหนังแบบ 100% เลยหนังแบบสำหรับใส่ทำงาน ใส่ลุย work boot ทุกอย่างนะครับ ทีนี้ทาง ก็จะมีเป็น sneaker เหมือนกันแต่ตัว sneaker ก็จะเป็นหนัง 100% นะครับ ทีเนี้ยทางคุณวินเนี่ยเขาอยาก ผสมผสานความเป็นกันเองความสบายมากขึ้นเข้าไปในตัว Product ของเขานะครับ โดยจะใช้ เขาอยากให้ใส่ได้ทั้งขายาวขาสั้น ทั้งลำลองทั้งทางการใส่ได้หมดนะครับ จนออกมาเป็น เจ้า Blue Whale ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น sneaker ใช้พื้นแบบใหม่นะครับ ของทางแบรนด์ออกแบบนะครับ เป็นพื้นยางแบบใหม่นะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นและใส่สบายมาก แล้วก็ จุดเด่นของทางรองเท้าตัวนี้ก็คือผ้ายีนนะครับ 17 ออนซ์ slubby นะครับ เป็นผ้าของคนไทยนะครับ ริมสีฟ้า ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยงามนะ ใส่ง่ายตัวนี้ใส่ง่ายมาก detail ด้านในเดี๋ยวผมจะใส่เป็น insert ไว้ให้นะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวม โดยรองเท้าตัวนี้ออกแบบมาให้ใส่สบายมากขึ้นกว่าปกตินะครับ ตัวนี้ผมใส่มาแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็มีการยับมีสี drop แล้วก็มีตัว สีกางเกงยีนตกใส่บ้างนะครับ ก็เป็นตามการใช้งานนะครับ คือ Product ที่ผมจะนำมา review เนี่ยผมจะใส่ก่อนเพื่อให้เห็น ถึงการใช้งานไปด้วยนะครับ ด้านใน ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ซับด้วยหนังลูกวัวนะครับ แล้วก็พื้นพิเศษของทางแบรนด์ที่มีความนุ่มยืดหยุ่นมากๆนะฮะใส่สบายตัวนะคือตัวรองเท้าหนังเนี่ยเขาใส่สบายอยู่แล้ว แต่ตัวผ้าใบเนี่ยเขาทำออกมาให้ใส่สบายมากกว่าปกตินะฮะก็ใส่เดินได้ทั้งวันไม่เจ็บไม่ปวดเท้าเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวป้ายหนังของรองเท้าคู่นี้นะครับ จะเป็นป้ายโลโก้ของ Captain Leather นะครับ ก็ เป็นหนังฟอกฝาดปั๊มนะครับ ค่อนข้างสวยงามมากๆ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือเรื่องการสวมใส่สบายแล้วก็มีความ flexible ของตัวรองเท้านะครับ ตอนแรกผมว่าจะลองทำเล่นๆดูแต่มันกลับทำได้จริงนะฮะ เคยสังเกตไหมรองเท้าของญี่ปุ่นที่มีความยืดหยุ่นมากๆเนี่ยเขาจะเอามาพับเพื่อโชว์ความยืดหยุ่นนะตัวนี้ก็ทำได้ทำให้ดู เห็นไหม เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดีมากนะฮะ ตอบโจทย์การใส่สบายนะฮะ แล้วก็เด้งกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรหักไม่มีอะไร ก็ใช้ได้เลยใช้ได้ออกแบบมาได้ดีมากตัวนี้ก็เป็นโมเดลล่าสุดของทางแบรนด์ พื้นด้านในนะครับ จะเป็นพื้น ลายก้างปลานะฮะก็สวยงาม โอเคสำหรับการ review นะครับ The Blue Whale หรือเจ้า ต้าววาฬนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้detail ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะฮะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปที่เพจ Captain Leather ได้นะครับ ก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์ที่สปอนเซอร์ Admin Battz มาตลอดนะครับ ทั้ง เจ้า Porto Vintage The Blue Whale นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวฮอตฮิตนะครับ captain ม็อกโทนะครับ ก็สวยงามมากๆนะฮะ ตัวนี้ก็ทำเป็น video ให้แล้วนะครับ ผมก็เข้าไปดูที่เพจ Admin Battz ได้นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบใจถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ video นี้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ท่านใดที่สนใจติดต่อ Admin Battz ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Admin Battz ยินดีรับ นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มีช่อง YouTube Admin Battz นะครับ พิมพ์ค้นหาที่ช่อง YouTube Admin Battz ชื่อเดียวกับเพจนะครับ เข้าไป Subscribe กันได้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ captain Leather มากๆนะครับ ที่สปอนเซอร์ Admin Battz มาตลอด สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าจะเป็นอะไร ไอเทมอะไรมา review ติดต่อได้อีกทีนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ